สวัสดีค่ะวันนี้ Garden Three Channel เนาะเราพามาชิมร้านนี้เลย แซบเว by ลุงจุ๋ยนะคะ เป็นพี่เขาเคยอดีตทำงานเกี่ยวกับเอ่อโรงแรมเนาะน่าจะเป็นเชฟหรือเป็นอะไรสักอย่างที่โรงแรมนะคะ กุ๋ยก็เลยเป็นเพื่อนของกุ๋ยนะคะ เป็นเพื่อนของเพื่อนกุ๋ย <laughs> ก็เลยกุ๋ยเลยอยากพามาชิมร้านนะคะเพิ่งหาเจอเดินหาสามรอบวันนี้ นี่นะคะ ร้านอยู่ริมแม่น้ำโขงเลย อยู่ถ้ามี เอฟ ซี คนไหนอยากจะตามมาชิมเนาะก็จะอยู่หน้าร้านโรงแรมซันเซ็ตมั้งโอซันเซ็ตคาเฟ่นะคะ ร้านโรงแรมเกาหลีเนาะตรงนู้นเอ้ยร้านอาหารเกาหลีนะคะ แล้วก็ร้านประชานิยมอยู่นี่ ร้านฮิตร้านกาแฟประชานิยมนะคะ ก็มองมาฝั่งตรงข้าม ก็จะเห็นเลย ป้ายนี้ นี่แซบเดย์ by ลุงจุ๋ยเนาะใต้ต้นหูกวางนี่ นี่นะคะบรรยากาศหน้าร้านก็จะประมาณนี้ เข้ามาเลย ก็จะประมาณนี้เข้ามาก็มากินข้าวชมวิวบรรยากาศริมน้ำเนาะนี่นะคะ ก็จะเดินลงบันไดมา เดินลงบันไดมาอืมอืมอืมนี่นะคะ เจ้าของร้านอืมทำอยู่ข้างหลังนู่น โอเคไป
ชอบจำมีอะไรเออ
ไก่ ปกติ
ก็หมดแล้วตอนนี้
หลังสงกรานต์
ใช่คือตลาดมันไม่พร้อม
เอาอย่างนี้ แล้วแต่ลุงจุ๋ยจะทำอะไรไหมพวกหนูกิน เอาอย่างนี้ง่าย ๆ เลย
กินกินข้าวไหม
จริงค่ะ
ก็เป็นลองเป็นกะเพราไหมกะเพราที่เป็นกะเพราแท้ๆ
อ่า อย่างนั้นได้
ไม่ รับรองว่าในนั้นไม่มีเครื่องปรุงอะไรเลย
อ่ะ
เคยเห็นกะเพราโบราณไหมที่มันมีแต่น้ำปลากับน้ำมันหอย
กะเพรา ค่ะ อ่ะนั่นแหละค่ะ
เท่านั้น
ทีนี้เอามีมีอะไรคะ
อ่าไม่เผ็ดแล้วก็มีพวกก๋วยเตี๋ยว
มี ไม่หมายถึงว่าเป็นหมูหรือเป็นไก่
มีหมู
มีหมูโอเคงั้นก็กะเพราเหมือนกันไม่เผ็ดสอง
จะ
ไม่เผ็ด
หนูด้วยนะ หนูก็ไม่เผ็ดนะ
อ๋อไม่เผ็ดค่ะ อันนี้ปกติได้ค่ะ
สปาเกตตี้ใช่
อ๋อแต่อยากกินสปาเกตตี้
ได้
อ่ะงั้นสปาเกตตี้แล้วก็กะเพราเราสามก็เดี๋ยวรอกินส้มตำขอบคุณค่ะ
ที่ โอเค โอเค
นี่นะคะ เมนูอาหาร โอ้แต่ไม่ได้บอกราคาเนาะ
ไม่บอกราคา
นี่นะคะเมนูอาหาร
ก็บอกแล้วคนขายอ่ะ อยากคิดราคาเท่าไหร่ก็คิด
เอาจริงค่ะ ร้านยังไงเปิดหกโมงเช้าปิดสี่ทุ่ม นี่เมื่อกี้เราสั่งอันนี้เนาะไก่เนาะ แล้วของพวกเราสั่งกะเพรา
ใช่
อยู่ไหนเฮ้
กุ๊กไก่สั่งสปาเกตตี้แล้วเราก็สั่งกะเพรา
อันนี้
ผัดผักให้เขาทานแล้วก็สั่ง
เราสั่งกะเพราอยู่ไหนวะ
Morning Glory มาให้
อะไรคือ Morning Glory
ผักบุ้งผัดผักบุ้ง
อ้าวเหรอ
อืม จะได้มีผักขี้ไม่ออกไม่ใช่เหรอ
อ๋อโอเคใช่ ตอนนี้ระบบขับถ่ายมีปัญหาอย่างรุนแรง นี่ อันเมโอ้นี่ไงเมนูพิเศษ เอ้าทำไมคุณไม่เอาผัก อันนี้โอผักบุ้ง
ผักบุ้งไงสั่งแล้ว
อ๋อ นี่ผัดผักบุ้งเนาะ นี่นะคะ
อ๋อเขาขายโจ๊กด้วยตอนเช้า
นะไก่ดูไหม
นี่แล้วแกไปตลาดเอง
ต้มส้มไก่อ๋อ มียำไข่โอลาบด้วยลาบลาบ
ยำไก่ย่าง
เอาไหมไก่
ไม่ไปสั่ง
โอเค ไหนคากินุ่นลองชี้ดิ อ๋อโอเค
ข้าวยำคากิ
พรุ่งนี้ เมนูคากิเรา ฝากท้องที่นี่ต่อ นี่ค่ะเออบรรยากาศ
อ๋อไปทำห้องน้ำ
ข้างห้องน้ำอยู่ข้างล่างนี่ค่ะ เดินลงไปข้างล่างนี้ค่ะห้องน้ำ
เพราะพี่ตุ๋ยเป็นคนชอบงานบริการมากเป็น จี เอ็ม ที่ ดู
โอ้เขาเป็นแกเป็น จี เอ็ม มาก่อนเหรอจี
แกเป็น จี เอ็ม
เอ็ม คืออะไร
General Manager คือผู้จัดการทั่วไปนี่คือใหญ่ที่สุดละในโรงแรมเป็นตำแหน่งที่ใหญ่ที่สุดรองจากรองจากอ่า
เหรอ แล้ว
รองจากเจ้าของเพราะเขาจะจ้าง
แล้ว
จี เอ็ม มาบริหารโรงแรมทั้งหมด น่าจะเป็นแบบ
แล้วเป็น จี เอ็ม ที่ทำกับข้าวอร่อยเหรอทีนี้ถึงมาเปิดร้านอาหาร
อร่อยมากเขาเป็นคนทำเองคืออยู่ที่ลาวเนี่ยคือจ้างลาวมาก็ทำไม่ได้ถูกใจอ่ะ
อ๋อ
แกเป็นคนชอบกินแกก็จะทำอาหารอร่อย
อ๋อ
เวลาข้ามาแกก็จะเข้าครัวทำให้ตลอดแจ่วมะกอกแกทำอร่อยมาก
เหรออ
อืมื
ม
เออ
โอเคส้มตำพวกเตงมาแล้ว
พี่ตุ๋ยจะได้กินแจ่วมะกอกไหม
นี่ไง นี่ อันนี้ตำอย่างเอ้ย
ทำลูกบาง
โอ้ตำหลวงพระบางมาเจ้าอ่าชิมแล้ว เราต้องชิมซะแล้วล่ะอานุ่นฝากซื้อหน่อย ซื้อให้หนูหน่อยอ้าวเฮ้ย
ใจเย็นเราก่อน
เรายังไม่มีเวลาเอาอันนี้ก็ได้อะ
เราก่อน
นี่นุ่นเข้ามาใกล้ๆเลยดูส้มตำเขา สีสันเป็นตะเผ็ดแน่นอน
ขอให้มี
ไม่บอกเราอยู่ในช่องฟิตบ้านเราเยอะเลย สำหรับเขา
เผ็ด
เผ็ดมาก
เมื่อกี้จะบอก
ถ้าหนูกินเผ็ดไม่ได้
เหมือนกันไม่เป็นไร
คือแบบพวกตัวเองอาจจะอาจจะเผ็ดธรรมดาแต่เขาเดี๋ยวนี้เขาเผ็ดมากไง
กินเข้าไปเยอะๆเขาก็อาจจะเผ็ดมากเหมือนกัน
แล้วพรุ่งนี้เขาจะไม่ตามที่เจ๊ติ๋มเหรอวะ
ไม่พรุ่งนี้ก็จะบอกว่าเผ็ดสองเม็ด
ส้มตำหลวงพระบางนะคะตำหลวงพระบางเนาะเมื่อกี้เผ็ดมาก เลยไปออเดอร์มารุ่นพริกติดครก <laughs> อันนี้พอดีกำลังอร่อยเนาะ นี่อันนี้ของร้าน พี่ตุ๋ยพี่จุ๋ยนะคะพี่จุ๋ยพี่จุ๋ยเนี่ย
ร้านข้างๆข้างๆร้านพี่จุ๋ย
อันนี้มาละ ขอชิมขอชิมผัดผักบุ้ง ชิมไหมกุ๋ย
เผ็ดมันเผ็ดอัน
ไม่ออกไม่ถึงไม่ถึงแก
มันกลัว
ถ้าเขาถ่ายเองน่ะ <laughs> นี่ แต่ว่าเราชอบอยากเอาลองผัดไอ้นั่นไหมเอาผักบุ้งแบบอ้วนๆอ่ะ ผักบุ้งผักแก้วผักบุ้งแก้วเหรอมาผัดอย่างเงี้ยคงจะอร่อยเนาะ
ต้องลองดูร้อนนะเว้ยเฮ้ย
ร้อนจริง โดนไปนิดนึงร้อนจริง
บอกแล้ว
อืม ไม่รู้นะ แต่ก็อร่อย แต่ว่าส้มตำก็อร่อยอ่ะ เดี๋ยวรอดูเมนูถัดไปเนาะ นี่มาแล้ว มาให้หนูก่อน ให้หนูชิมก่อน
ยังร้อนอยู่เลย
นี่
อุ่นๆหมายถึงไอ้เนี่ย
อะไร อ๋อกะเพรานี่เหรอ เอ้ยอะไรนะ ผัดผักบุ้งเนาะ
ตอนนี้น้ำมูกที่หยดเนี่ย ตอบไม่ได้เลยว่าหยดเพราะเผ็ด หรือว่า
คุณ
หรือว่าหยดเพราะฝุ่น
แต่ว่าพอมันมีความเผ็ดหน่อยอ่ะมันอร่อย
อันนี้อร่อยกว่า
อะไร
แต่ต้องเอามาจุ่มเอา
อะไรนุ่น อ๋อไม่เป็นไร นี่
เป็นไงบ้างคะ
เราสั่งไม่เผ็ดเหรอ
สั่งไม่เผ็ดไง
แต่สีแดงเนาะ
เผ็ดไหมไม่เผ็ด
ก็ไม่เผ็ดแต่สีแดงเนาะ
สั่งสั่งไม่เผ็ด
แกใส่พริกแบบพริกพริกไม่เผ็ดมั้ง
เดี๋ยวก็รู้ <laughs> เผ็ดไหมนุ่น
เข้าเข้าเข้าแต่ว่าอันนี้ยังไม่เข้าแต่หมูกำลังจะเข้า อร่อยอยู่นะอืม
โอเค
เดี๋ยวคลุกดีกว่า
อร่อยค่ะ
หนูชอบคลุก
เคยเคยเที่ยวแถวเวียงจันทร์หนูเคยไป
อ๋อ พี่อยู่หนองคาย
ครับ เวียงจันทร์สมัยเวียงจันทร์นั่งไปรถไฟแล้วก็ข้ามไปนั่งรถทัวร์ข้าม
ค่ะ ใช่ นี่พี่ก็นั่งรถไฟมา รถไฟความเร็วสูงอะค่ะ
อืม
โอเค แลกเงินนะเจ้า เงินบาทได้เท่าไหร่เนาะ ฮะ
เยอะ
ได้เท่าไหร่
เลยเขาเลย
เอ่อ เรทเท่าไหร่ตอนนี้เจ้า ติดข้างหน้านี่ห้าหนึ่งศูนย์ ไม่ได้ห้าหนึ่งสองหรอ <laughs> เอาหกพันบาทเจ้า มีบอ อันนี้เป็นของธนาคารอะไรเจ้า
อันนี้ว่า
เจ้า
น้องต้องธนาคาร
ยูเนียนอะไรไม่รู้เห็นติดป้ายอยู่ข้างหน้าบอ
อ๋อมันหับท่วมจากเหมือนจากต่างประเทศ
อ๋อ รับเงินต่างประเทศด้วยเนาะ ได้เท่าไหร่เนาะ สามสิบสามร้อยหก สามร้อยหกสิบล้าน สามล้านหกสิบพันเนาะ นี่ได้เงินเท่านี้นะคะ สามล้านหกสิบพันเงินหกพันหกพันบาท โอเค เดี๋ยวรอน้องเขานับเงินก่อนนะคะ นี่นะคะ สามล้านหกสิบพันเนาะ น้องเขากำลังนับให้อยู่นะคะไหนน้อง อันนี้ก็คือมาแลกง่าย ๆนะคะ ก็คือเป็นตู้รับแลกเงินเนาะ รับแลกเปลี่ยนเงินตรานะคะ ก็จะให้เรท นี่ เขาจะเขียนชัดเจนเลยนะคะ ว่าเรทเงินเท่าไหร่เนาะ ณวันนี้นะคะ วันนี้ ติบข้าวก็ขายบอกผู้สาวติบข้าวอยู่ข้างหลังนะ ฮะ ขายบอกติบเท่าไหร่เนาะสิบพัน
เจ็ดหมื่น
โอ้เจ็ดสิบพันอ๋อ ร้อยสี่สิบบาทเนาะ สามร้อย
สามร้อยหก
ฮะ สามร้อยหกสิบพันเนาะโอเคขอบคุณเจ้า ไป
อันนี้เจ็ดหนึ่งยังไม่ได้สั่ง
อันนี้เจ็ดสิบพันกางเกงเจ็ดสิบพันก็คือร้อยสี่สิบบาทเนาะ
ประมาณค่ะ
ลองต่อดูดิมีใครจะเอาบ้าง
อุ้ยแม่พี่รุ่นโทรมาแล้วมั้ง
เออ ผู้สาวหลุดได้เท่าไหร่เนาะ
จะนี่หรอ
เจ้า
เอาหกหมื่นห้าไหม
ห้าหมื่นซา
เออห้าหมื่นห้า
บ่ได้
เอาสองตัวแสนหนึ่งไป
เอาซื่อๆหกหมื่น
ห้าหมื่นห้า
สองตัวสองตัวแสนหนึ่งก็บ่ได้บ่
บ่ได้ยังแล้วบ่ใช่เท่าไหร่
อืมโอเค
สีอะไรไปวะ
สีสไตล์นี้ปะไก่นี่
ใช่
ตัวนี้ปะ
เมื่อวานเห็นน่าจะซื้อสีเมื่อโอ้เมื่อวานเห็นซื้อสีดำ
นี่ค่ะกางเกงเนาะ นี่นะคะขอน้องไก่เลือกกางเกงก่อนเนาะ นี่นะคะ ประมาณนี้เนาะตัวละ หกหมื่นนะคะ ต่อสุดๆละ ร้อยยี่สิบบาท
เก้าสองห้า
บอเอาถาดนั้นถาดนั้น โอ้ถาดเออถาดนี้ก็ได้ไอ้
อันนี้เราเป็นลงยาครับ
บ่
ลงยาดำ
อ๋อเท่าไหร่เนาะนี่ อย่างนี้เท่าไหร่เจ้า
อันนี้สองแสน
สองแสนถ้วน อ๋อสองแสนถ้วน เป็นเงินแท้เลยบ่ไอ้ายหรือเงินชุบ
เงินเก้าสองห้า
เก้าสองห้า นี่ค่ะ อันนี้ก็ใหญ่โพดเนาะไอ้เนาะ ผมน้องมีน้อยเดียวนึง วันนี้คือหนักแท้ อืม อ้วยไวไว อันนี้เท่าไหร่เนาะ
อันนี้ก็เท่ากัน
สองแสนป่ะเจ้า อืม ขอลองได้ปะ
ลองได้
ไก่ไก่ ไก่ช่วยพี่หน่อย พี่จะลอง นี่บ่ไอ้าย
ห้อง
ฮะ
เก้าห้องดี
คือบ่ไก่ ได้ไหม นี่เนาะ
ครับ
เงา มา
กะและพ่อค้าหน้าตาดีมันนั่งเลย
อ่ะสามสิบห้านี่เดี๋ยวจ่ายตังค์เลยอ่ะ
สามหกสามหกมา
สามห้านั่นแหละ
เออให้มันไปเถอะ
เออเดินมาบักไก่นี่
ใจอ่อนแล้วเนี่ย
ใจอ่อน
พ่อค้าไม่หล่อมันไม่ซื้อนะนี่
ไม่เข็มขัดเส้นเท่าไหร่เนาะอ่ะกุยกุย
แถมมาได้ ได้เลยจะแถม
กุยกุย
มันได้ยินแต่อันนั้นแหละ
จ่ายตังค์ให้หน่อย
ฮะ สามแสน
สามแสนโอเค
ใช่ไหม
ไม่ใช่
สามแสนห้า
แสนห้า
อ๋อ
อันนี้เท่าไหร่เนาะนี่
อันนี้แสนห้า
แสนห้า สามร้อยบาทเนาะ
อ่ะถือไว้หน่อยห้า
โอเค
เอาเข็มขัดด้วยเอาแสน
ฮะ
เข็มขัดแสนหนึ่ง
อืม หกสิบบอก
สามห้ายัง
ฮะ
นะ
หกสิบบ่ได้
เข็มขัดแสนหนึ่งเอาว่ะ ไปฝากใส่กระเป๋าหน่อยกุย
พิเศษพิเศษแล้ว
กุย
สามแสนห้าโอเค
ขอบคุณครับ
ฝากฝากฝากใส่เป้ใส่เป้ไหนไหน
ขอบคุณค่ะ นี่พวกเนี้ยแปดหมื่น
อ๋อ
แอม
แปดหมื่น อ่ะเลือกมาเลยอันนี้ก็ได้เอา
เอาพญานาคไหมไหนๆเราก็เป็นสายนี้อยู่แล้วนี่
เออ อ่ะ
ต่างกันยังไงวะ เจ๊ พญานาคอันไหนสวยนู่น
มีแนวนอนกับแนวขวางเหรอ
ฮะ อันนี้
อันซ้ายโอเค อ่ะ
ห้าหมื่นใช่ไหม
เออ
ไม่ได้แปดหมื่น
ถุงไม่ต้องใส่ก็ได้ แค่ห้าหมื่นเดี๋ยวจะถือไปเลย
ไม่ใช่
แปดหมื่นร้อยหกสิบบาท ร้อยห้าสิบแล้ว
ทำไมถูกวะคราวที่แล้วทำไมซื้อแพงวะ
เจ็ดสิบห้าสไป เจ็ดสิบบ่ รู้สึกมันแพง
แปดสิบ
เออ
แล้วนี่
แปดสิบพอดี
รู้สึกเหมือนแพงเจ็ดสิบเฮ้อ
หมูแพง
เจ็ดสิบได้บ่
ครับปกติผมขายแสน
ซื้ออยู่ไทยเจ็ดสิบนี่เอา
แสนสองหมื่น
ซื้ออยู่ไทยเจ็ดสิบพันหนึ่ง
เจ็ดเจ็ดสิบเหมือนกัน
อันนี้คือกันแหละ เฮ้ยแกไปพันมากเดี๋ยวพี่เขาเขาน้องเขาก็รู้ว่าแกจะเอาอ่ะ
แปดสิบ
คืนเขาไงพันให้เขาเก็บ ตกลงเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบบ่เจ็ดสิบเอาเลยเอา
ลดพิเศษให้แล้วพี่
พิเศษอีกเนี่ยเห็นไหมจะลุกแล้วยังต้องเสียเงินอีกเนี่ย
เจ็ดสิบเอาบ่
ให้ให้มันไปเถอะถุงไม่ต้องก็ได้
ขอแปด
น้องบอกเริ่มไม่ไหวแล้ว <laughs> เยอะเกินไปแล้ว
น้องบอกเดี๋ยวจะตีเราละจะตีเราละใกล้จะโดนตีแล้วเราอ้าว
เอา
หนักไม่มีเงินจ่ายเลยทำไงอ่ะ
ไม่ได้กลับแล้วทีนี้
เออ อ่ะไปเจ็ดสิบ
อย่างเยอะ เอากำไรด้วยไหม
หมดพอดีแหละกำไรพอแล้ว
อือเนี่ย ป่ะ
เดี๋ยว อ๋อเพื่อมันยิง
เท่าไหร่
หกสิบ
อ๋อ
เอาไม่ได้
สองตัวแสนหนึ่งไป
เออสองตัวแสน
ไม่มีใครใจอ่อนกับเราเลยอ่ะสองตัวแสนหนึ่งไม่มีใครอยากขายสองตัว
ไม่ไม่ใส่ถุงก็ได้ค่ะ เปลือง เปลืองหาย
ไป ลุย หลังจากช้อปปิ้งสนุกสนานในการต่อราคาแม่ค้า ก็ตลาดเย็นนะคะเหมือน เหมือนเมื่อวานนี้ที่มาแหละเนาะแต่ว่าอาจจะเป็น feel ของการซื้อของร้านที่ไม่ได้ซ้ำเดิมนะคะ จริงๆก็อยากได้เอ่ออะไรนะ ที่เป็น ที่เป็นตะกร้าเนาะที่เป็นลายหลวงพระบางนะคะ ที่เป็นอะไรนะเขาเรียกเอ่อเอาไปใส่ขันใส่บาตรนะคะ ที่เป็นตะกร้าเนาะก็เล็งๆอยู่แต่ยัง กำลังคิดหา อยู่ว่าเอ๊ะเราจะซื้อดีไหมเนาะ โอ้อันนี้อะไรเนี่ย หลวงพระบาง ต้นอะไรเนี่ย แอสซิเซนที ว้าว ต้นชาใหญ่โตมโหฬารอยู่ที่หลวงพระบาง โอเค สงสัยมากเลย แมงเม่ามันเข้าไปทางไหนเจ้า โอ้ทางนี้เนาะ โอ้โห ไอเดียดีอ่ะ เฮ้ย เราต้องก๊อปปี้แล้วแบบเนี้ย
จะมีคู่แม่ไงเวลา
อันเล็กนี่ อันเล็กเท่าไหร่เนาะ เท่าไหร่เนาะ แสนแปด เราว่าอันเนี้ยน่ารักเนี่ย หิ้วไปอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้เป็นขี้เลื่อยเนาะ
ปากเลยทุกวัน
เป็นหวายบ่อ๋อ ขอบใจเจ้า ไป อยากได้ก็บายไปก่อน บายไปสักสองสามรอบ ถ้ายังอยากได้อยู่ก็ค่อยซื้อ
ซื้ออันนี้หรือยัง
เราว่าอยู่ไทยมันอะไรยี่สิบบาทนะ
ไม่มีแล้วราคานั้นน่ะ
นี่มาสุดนะคะ สุดถนนคนเดินเนาะ เราก็นี่เป็นพระราชวังเนาะ เราก็กำลังจะเลี้ยวมาหา อะไรเย็นๆกินนะคะ เพราะว่ามันสุดแล้ว สุดถนนคนเดินละ ไปลุย ไหนเต็งว่าอยากกินปาเต๊ะปาเต๊ะอะไรนะกุย
นี่ไงแต่ว่า ไม่ไหวแล้ว
อ๋อ
ไม่ได้อยากกินน้ำปั่นอยากกินน้ำมะพร้าว มะนาวไหม
จอกจอกเท่าไหร่เนาะ จอกสิบห้าพัน มะพร้าวเด้ มะพร้าวสาวพัน มะพร้าวจอกหนึ่ง รวมแบบนี้หนึ่งนุ่นเอาไหมเอารวมแบบน้องไก่ไหมน่ากินอยู่นะ
อ่าอ่าก็ได้
เอาเป็นสามจอกนี้ เจ้าน้ำมะพร้าวหนึ่งเจ้า
รวมสามเนาะ
อืมแล้วก็มีอันนี้นะคะนี่โอ้เหมือนเหมือนอยู่เวียงอะไรนะวังเวียงเนาะขายแบบนี้เนาะ โรตี <coughs> สไตล์วังเวียงเลย นี่ส่วนใหญ่จะเป็นน้ำผลไม้น้ำผักผลไม้เนอะเพราะว่า มันร้อนมากเลยตอนนี้ เอ๊ะปาเต้นี่ขายจากไหนเนาะ อ๋อ อ๋อขายเป็นแซนด์วิชเนาะอ๋อโอเคใช่ใช่ใช่เจ้าขอบใจเจ้า นี่นะคะตอนน้องเขากำลังปั่น ปั่นน้ำผลไม้ให้เราอยู่ ฝั่งตรงข้ามก็จะมี ฝั่งตรงข้ามขายอะไรเนี่ย อ๋อ ขายขนมจีนเนาะ แต่ว่าเรากินข้าวมาแล้วเราก็เลยจะมากินน้ำผลไม้กันดีกว่า นี่ ผลไม้รวมเมื่อกี้นี้ ร้อนมากๆ กุยมะพร้าวได้แล้วกุย ปลาสดชื่น หอมกลิ่นแตงไทย นี่ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะคงจะมีอยู่แถวนี้เนาะเป็นการมา เดินเล่นร้านอาหารที่เป็นเพื่อนกับกุยนะคะ มากินร้านพี่เขาเนาะก็อร่อย โดย ก็ก็ก็ถือว่าอร่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้เย็นมากินอีกนะคะ แล้วก็มาเดินเล่นตลาดเช้ามาหาผ้าถุงเนาะแล้วก็มาได้ ของเล่นประดับหัวไปอีกอันสองอัน ได้กางเกงได้นิดหน่อยนะคะ สำหรับคลิปนี้คงจะมีแต่เพียงเท่านี้เนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ